wutstory วันนี้ในคลิปนี้ครับ เราก็ยังอยู่ในสตูดิโอของผมนะฮะก็ผมก็เนรมิตลานตรงนี้ฮะเป็นสตูดิโอถ่ายทำกันแบบง่ายๆครับผมนะครับ เราเปิดรายการกันแบบนี้เลยแบบเร็วๆแบบนี้ครับ นี่คือพาชมเบื้องหลังการถ่ายทำรายการของเราครับนะฮะก็เดี๋ยวคงจะได้ติดตามรับชมคลิปรายการของเราในช่องสถานีแบบวุดวุดครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ wutstory ครับ wutstory ในคลิปนี้ครับ ผมก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวคอนเทนต์รายการใหม่ของผมครับ ซึ่งไม่ถือว่าเป็นรายการใหม่นะ เพราะรายการนี้เราเคยทำแล้ว สามารถย้อนหลังกลับไปดูคลิปรายการของผมได้ รายการโตมากับเนี่ยผมเคยทำมาแล้ว 1 ตอน โตมากับบอยสเกล บอยสเกลเป็นวงบอยแบนด์ประกอบด้วยสมาชิกคือ ตะฐานิตใหญ่เสมอ โจ ธเนศฉิมท้วม และดิฟธนพงศ์คล้ายพงพันธ์ และในครั้งนี้ครับผมก็จะ นำรายการโตมากับเนี่ยกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งกลับมาทำแบบรูปแบบใหม่เลยครับ ก็ติดตามรับชมได้ในช่องสถานีแบบวุดวุดครับนะครับ รายการโตมากับต้องบอกก่อนว่าเนื้อหารายการเนี่ยเป็นแบบไหน เนื้อหารายการโตมากับเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ การนำเรื่องราวที่ อยู่ในกระแสในยุคแต่ละยุคที่ผ่านมาของเราครับไม่ว่าจะเป็นเพลง เป็นศิลปิน เป็นนักแสดง เป็นภาพยนตร์ เป็นละคร เป็นหนังสือ หรือเป็นอะไรก็ได้ครับ ที่ถือว่าเราโตมากับพร้อมกับเรื่องราวเหล่านั้นนะครับ ความทรงจำในยุค 90 ครับ มีมากมายครับ แต่สิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดนั่นคือเรื่องของเพลงครับ วงการเพลง อย่างเรื่องเกม Family 20 เกมบอยเกมกดหรือ s ซ b บ l หรือ Packlink ก็ Packlink คือเครื่องมือสื่อสารในยุคนั้นถ้าใครมีพกไว้เหน็บเอวเนี่ยถือว่าเท่มากเลยครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือรายการ โตมากับบอยสเกลนะครับศิลปินบอยแบนด์วงหนึ่งครับที่เรายังคิดถึงแล้วก็ติดตามผลงานเรื่องราวของเขาในทุกวันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับรายการโตมากับผมมาพูดคุยอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับฟังในรายการ wutstory ในคลิปนี้ครับ ก็ติดตามรับชมได้ในการโตมากับครับสำหรับใน wutstory ในคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมในเรื่องราวของเราครับ ก็ฝากช่องสถานีแบบวุดวุดฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ แล้วก็ติดตาม กดกระดิ่ง กดติดตามกดกระดิ่ง รอรับชมรายการโตมากับได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ wutstory ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ เป็นง่ายๆครับง่ายๆเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็เริ่มต้นจากจุดนี้ครับนะเอาจุดเล็กๆก่อนนะเอาจุดเล็กๆไปก่อนนะฝากด้วยนะฝากช่องผมด้วยฝากช่องสถานีแบบวุดวุดผมด้วยนะฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ ฝากด้วยครับฝากด้วย ตอนถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเรื่องราวของบอยสเกลถ้าผมจำไม่ผิดนะนั่นจะเป็นเรื่องราวของบอยสเกลและอีกหลายตอนที่เคยทำอยู่นะครับกับรายการโตมากับเราก็จะมีเรื่องราวโตมากับพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงโตมากับบุญชูผู้น่ารักโตมากับเจพิสุทธิ์โตมากับเป้ไฮล็อกโตมากับเสือธนพลโตมากับบาซูโตมากับเต่าสมชายโตมากับนุกสุธิดาโตมากับหอแต๋วแตกและโตมากับอีกหลายๆเรื่อง